สวัสดีครับพบกับช่องเอ็นอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับนะผมได้ตัวเจ้าตัวนี้มานะครับนะในฉนนราคา100กว่าบาทเองครับ195 บาทยังไม่รวมส่งนะครับนะรวมส่งมันตกอัน200กว่าบาทนะครับผมก็เลยสั่งมาคู่นึงนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นของ NTT นะครับเขาบอกว่ารับน้ำหนักได้3ตันนะฮะแต่ว่าดูเนื้องานก็ใช้ได้ครับนะเหล็กก็หนาดี นะครับ เราไปลองหน้างานจริงกันเลยนะครับนะแต่ว่า เหล็กสลักก็จะเป็นประมาณนี้เป็นเหล็ก เหมือนเหล็กเส้นนะครับมาตัดเอานะแบบประหยัดนะครับพูดง่ายๆนะ ประหยัดแต่ว่าออกมาก็ดูดีนะครับพอใช้ได้ นะครับแข็งแรงดีนะครับ นี่นะครับก่อนจะใส่ตัวนี้เราต้อง หยุดสักแป๊บหนึ่งนะให้ดูว่ามันมั่นคงจริงแล้วนะครับค่อยเอาไปใส่นะฮะอย่ารีบนะครับไม่งั้นมันจะหล่นใส่เรานะอันตรายนะครับ พยายามจัดให้เข้าตรงกลางนะ แล้วเวลาคลายแม่แรงก็ เบาๆนะครับ นะครับ คลายเบาๆนะ โอเคเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับนะดูเนื้องานก็ แข็งแรงดีนะครับนะ พื้นยังไม่เท่ากันนะตรงนี้นะ ไม่ใช่ของเขาไม่ดีนะครับตรงพื้นมันไม่เท่ากัน นะตรงพื้นมันต่างระดับนิดนึง แต่ก็ดูโดยรวมก็เนื้องานก็ดีครับนะแข็งแรงดี นะตัวนี้เป็น CRV Gen 2 ก็หนัก พอสมควรเหมือนกัน นะครับ ก็โอเคครับผ่านนะไม่ยุบไม่อะไรนะครับ นะ เนื้องานก็แข็งแรง ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับถ้าใครสนใจก็ลองไปหาดูนะครับนะใน Lazada ลิงก์ด้านล่างมีนะครับขอบคุณครับ